สบายดี สบายดีสุผู้สุคน มื้อนี้สาวน้ำก็สิพามาเฮ็ดเมนูหมูสับผัดกะหล่ำปลีเนาะ เป็นเมนูง่ายๆทุกคน เขาเรียกได้ว่าเป็นเมนูจำเป็น เพราะทำง่ายมาก เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สาวน้ำด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิพามาเฮ็ด ก่อนอื่นเฮาก็ใส่กระเทียมลงไปเลยเนาะ กระเทียมหอมแล้วเหลืองแล้วเฮาก็ใส่หมูสับลงไป โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็น โอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิผัดแบบแห้งเนาะ เฮาสิบ่ใส่น้ำ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปรุงกัน ใส่ซีอิ๊วลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันหอย เทลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง โอ้ บ่น้อยแล้วเนาะ เต็มช้อนเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิใส่ผักกะหล่ำลงไปเนาะ เฮาสิผัดแบบแห้งเด้อ ผัดแบบบ่ต้องใส่น้ำ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปจนกว่ากะหล่ำมันจะสุกเด้อ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้า ปิดแก๊สได้เลย ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ต่อไปเฮามาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังดี ผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อ สิเฮ็ดให้เบิ่ง ไปละ บ๊ายบาย